ค่ะตอนนี้ก็กำลังเตรียมไปส่งหม้อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ตั้งใจจะมานั่งกันไม่มีคิวเยอะ ปีที่แล้วมานั่งปีที่แล้วไม่ใช่แทน ได้ไหม
สาธุค่ะ สาธุแม่ฝากด้วยกลับบ้านด้วยนะจะไปส่งหม้อฮะ
ไปด้วย
ลูกพระลูกพระสาธุลูกสาธุ
เอื้อยไปไหนแม่
เออแม่รับรถแม่
มาตั้งเมื่อใบสีลูกทั้งแล้ว ลูกพระมาเห็นใบสี
บ่อยู่ไส
ใบสีนั่นนี่ดิมุ่งกันอยู่ครับ
เออเออจ้ะ
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่เป็นการเอาบุญอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เฮาไปส่งหม้อเนาะค่ะ หรือว่าไปส่งผู้ที่เพิ่นสิไปนั่งกรรมฐาน ไปซิกแฮนกับครูใหญ่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ เฮาต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ พี่น้องค่ะ ต้องไปปฏิบัติเอง เรียนรู้เองเนาะค่ะ สิเฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นเนาะค่ะ หรือครอบครัวเฮาดีขึ้นหลายพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเป็นในด้านการงานการเงินค่ะ พี่น้องค่ะ ฝึกกรรมฐาน ฝึกจิต ฝึกใจค่ะ พี่น้อง นี่ล่ะไปส่งเอาบุญนำกันค่ะ พี่น้องค่ะ ก็สิเว้าหลายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิให้ภาพบรรยายเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ จากนี้ต่อไปก็สิเป็นภาพบรรยายค่ะ พี่น้อง การส่งหม้อให้ผู้ที่เพิ่นไปกรรมฐานเนาะค่ะ ก็ได้บุญอีกอย่างหนึ่ง ตอนมารับก็ได้บุญอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ได้บุญคือกันเนาะค่ะ ไปส่งไปรับได้อานิสงส์นำเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ นี่ก็สิไปส่งให้เพิ่นซิกแฮนกับครูใหญ่ค่ะ พี่น้องค่ะ ใจต้องเกินร้อยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ใจเกินร้อยเนาะค่ะ ถึงสิมาปฏิบัติได้เนาะค่ะ แสดงว่าผู้ที่มาปฏิบัตินี่แสดงว่าใจเกินร้อยค่ะ พี่น้องค่ะ มาให้ภาพบรรยายไปนำกันเลยค่ะ
เหรอใช่ไหม มา มา ถ้างั้น
ค่ะ พี่น้องคะ การที่เฮาไปส่งหม้อนี่ย่างบ่แม่นใกล้ๆเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ การเอาบุญ เฮ็ดบุญนี่บ่แม่นเรื่องง่ายค่ะ พี่น้องค่ะ ทำบุญไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไม่ยากเกินที่เฮาสิเฮ็ดได้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ พื้นที่สำนักสงฆ์หรือว่าสำนักวัดป่าเนาะค่ะ เป็นสำนักสงฆ์วัดป่านครชัยบวรเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ พื้นที่ 400 ไร่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ฟังวังเบิ่งคักๆเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ พื้นที่ 400 ไร่นี่มันบ่น้อยค่ะ พี่น้องค่ะ โซนที่สิเฮ็ดให้นั่งหม้อนี่ก็คือ เวลาไปส่งนี่ก็สิหลายเป็นตาอบอุ่นค่ะพี่น้องค่ะ แต่พอไปถึงจุดที่ต้องฝึกกรรมฐานนี่ต้องอยู่ผู้เดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เชคแฮนด์หรือว่าจับมือกับครูใหญ่เฮานี่ต้องอยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อฝึกจิตฝึกใจให้เข้มแข็ง มารฮ้ายสิได้บ่มาแผ้วพานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้แอดก็บรรยายไปเทิงเกรงใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสายบุญสายศรัทธาเพิ่นก็มานำหลายค่ะ มันก็สิคอยส่งไปแต่ละจุดแต่ละจุดก็สิน้อยลงน้อยลงเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมีแต่สายบุญที่ว่าไปส่งหมอให้เพิ่นนั่งนี่ แล้วเฮาก็กลับค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็รออีกชั่วโมงครึ่งหรือว่า 2 ชั่วโมง เฮาค่อยสิกลับไปรับคนที่เฮาส่งนั่งกรรมฐานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นให้ใจเกินร้อยมาได้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ผู้ใดอยากปฏิบัติเรียนรู้ด้วยตัวเองให้มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้บ่ฮู้พิกัด ก็ให้ทักแชททักไลน์มาเนาะค่ะ ของ Pon Pharoi เบอร์โทรขึ้นหน้าคลิปมันเป็น ID ไลน์ เป็นเบอร์โทรพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้ทักไลน์มาเลยเนาะค่ะ ขอพิกัดขอที่อยู่ปู่ใหญ่พระอาจารย์ใหญ่สายฝนเนาะค่ะ หลวงพ่อใหญ่สายฝนก็ได้เนาะค่ะ หลายคนก็ฮ้อง เพิ่นก็ฮ้องหลวงพ่อสายฝนก็ได้เนาะค่ะ พระอาจารย์ใหญ่ก็ได้เนาะค่ะ แล้วแต่ผู้ถนัดฮ้องเนาะ ฮ้องปู่เพิ่นเนาะค่ะ ปู่สายฝนจั่งซี้ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ บ่สะดวกเนาะค่ะ ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ค่ะพี่น้องค่ะ กราบขอโทษขออภัยค่ะ นี่แหละค่ะ โอ้ ซั่วสิย่างฮอดพี่น้อง เบิ่งเอาโลดค่ะ การเฮ็ดบุญ การไปส่งสายบุญเพิ่นไปนั่งกรรมฐานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าสิจบหลักสูตรนี่แล้วแต่ผู้เรียนเร็วเรียนช้าเนาะค่ะ แล้วแต่ละคนเนาะค่ะ เฮาก็สิบอกบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะว่าใช้เวลาโดนปานใด ใช้เวลาเร็วปานใด หรือว่าจักมื้อจักเดือนเนาะค่ะ อันนี้เอาแน่นอนบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้เร็วผู้เก่ง หรือว่าผู้ปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติก็อาจสิเร็ว หรือว่าผู้ที่นานผ่านก็สิได้สัมมาทานบวช หรือสัมมาทานหยังก็ว่ากันไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้ว่าจั่งใด หาเว้าผิดเว้าถูกก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าบ่จบอีหลีก็ได้สัมมาทานบวชอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ จักเดือน 2 เดือน 3 เดือนก็ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับการฝึกบ่ได้ง่ายแล้วก็บ่ยากค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือแล้วแต่บุคคลคนนั้นเนาะค่ะ ว่าสิตั้งใจ คือแม่ชีไสยะเฮานี่ก็สิรวมแล้วก็สิเกือบ 3 เดือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รวมแล้วก็สิเกือบ 3 เดือนอยู่ ของแม่ชีไสยะเนาะ 3 เดือนเศษๆพุ้นละค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแม่ชีไสยะเฮาเนาะ 3 เดือนเกือบ 4 เดือนจบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสำหรับ FC แฟนช่องบางท่านก็สิเร็วหรือสิช้ากว่านี้ก็มี ผู้ลางคนครึ่งปีแล้วยังบ่จบก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ลางคนครึ่งปียังบ่จบก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็ขึ้นแล้วแต่บุคคลที่สิมาเรียน ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเฮาพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ผู้ใดอยากมาเฮ็ดให้ครอบครัวดีขึ้น ชีวิตดีขึ้นเนาะค่ะ ก็มาลอง ฝึกกรรมฐานกับปู่ใหญ่เฮาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่านี่เป็นจุดใหญ่ หรือว่าเอฟซีแฟนช่องที่อยู่ทางอุดรเนาะค่ะ ก็สิมีอีกสาขาของปู่ใหญ่เฮาอยู่หนองหานนะคะพี่น้องเด้อ บ้านหนองพี่น้องกับอาจารย์แจ็คค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาฝึกกับอาจารย์แจ็คเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็อีกสาขาหนึ่ง ฝึกการทวนญาณแล้วเนาะค่ะ ก็สิส่งเข้าไปหาปู่ใหญ่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ จุดใหญ่คือตรงพระอาจารย์สายฝนอยู่ หรือว่าหลวงพ่อสายฝนอยู่นี่แหละค่ะ จุดใหญ่ก็สิเป็นจุดนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ จุดใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่ก็ใกล้สิฮอดอีกมอแรกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คิดเบิ่งโลดพี่น้อง พื้นที่ 400 ไร่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันหน่อยเสมอหึงเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ บ่ว่าสิเป็นบ่อพีเคเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่อพีเค หรือว่าบ่อพี่ม้า เอ้ย โรงม้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ โรงม้า ค่ะ ม้าก็หลายโตเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตามที่ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปเบิ่งข่าวของแอดมิน Pon Pharoi ก็สิได้เห็นโรงม้าเนาะค่ะ แล้วก็สิมีงัวห้าขานำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่แอดไปถ่ายทำเนาะค่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปย้อนหลังไปก็สิมีงัวห้าขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีงัวห้าขาพร้อมเด้อค่ะ ที่แอดถ่ายทำไปให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว อีกอึกใจหนึ่งก็สิฮอดแล้วค่ะ อีกอึกใจหนึ่งก็สิฮอดแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ให้ว่าเบิ่งบรรยากาศโลดพี่น้อง บรรยากาศที่วิวากวังเวงแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเฮาเดินเข้าไปในจุดจุดนี้ก็คือจุดที่ว่าต้องนิ่ง ต้องเงียบค่ะพี่น้องค่ะ ต้องนิ่งและเงียบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่สมาธิค่ะพี่น้องค่ะ ใส่สมาธิ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้ว นี่ก็เริ่มฮอดแล้วค่ะ นี่เป็นด่านแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ด่านแรกเนาะค่ะ ที่เฮาสิส่งผู้ที่ฝึกกรรมฐาน เข้าไปลองจิตลองใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นั่งอยู่คนเดียว จับมือกับครูใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ ครูใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวบัดนี้อีก 2 ชั่วโมง หรือว่าชั่วโมงครึ่ง เฮาสิกลับมารับเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ อาจารย์เพิ่นก็สิพา นี่ค่ะ ก็สิเนาะค่ะ ค่ะ นี่แหละผู้ใจกล้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใจกล้า ผู้ที่สิจับมือกับครูใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อฝึกกรรมฐาน เพิ่นก็สิเอากลดลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอากลดลง แล้วก็สิเชคแฮนด์เนาะค่ะ กับครูใหญ่เนาะค่ะ กับครูใหญ่ อีกชั่วโมงครึ่ง หรือว่า 2 ชั่วโมง เฮาสิย้อนกลับมารับเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาบุญเทิงส่งมอรับกลับเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาบุญใหญ่ อานิสงส์ใหญ่นำกัน ยกมือสาธุไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ ค่ะ นี่ก็สิถึงหม้ออีกหม้อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ การส่งหม้อเนาะค่ะ อันนี้อีกหม้อหนึ่งเนาะค่ะ เฮาก็สิให้ผู้ปฏิบัติเพิ่นได้อยู่ผู้เดียวอีกค่ะพี่น้องค่ะ อยู่คนเดียวเนาะค่ะ จับมือกับครูใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ จับมือกับครูใหญ่นะคะ เฮามาส่งเอาบุญ อานิสงส์หลายค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาส่งนี่ก็อานิสงส์หลาย ซึ่งคนที่มาส่งนี่ก็มีแต่ที่เคยปฏิบัติมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เคยผ่านจุดๆนี้มาแล้วเนาะค่ะ ผู้ที่มาส่งหม้อนี่ก็ได้พี่น้องค่ะ คนที่เคยผ่านมาแล้วเนาะค่ะ นี่ก็ส่งผู้ใจกล้าเนาะค่ะ ส่งคนใจกล้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝึกตัวนี้แล้วมันสิดีต่อเฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ดีต่อเฮา เพื่อให้จิตใจเข้มแข็ง หรือว่าลมเพลมพัดนี่สิมาใกล้บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แนวบ่ดีว่าเถาะไป ของบ่ดี สิ่งบ่ดีเนาะค่ะ สิมาใกล้โตเฮาบ่ได้ ถ้าเฮาผ่านจุดๆนี้แล้ว ผ่านอยู่วัดป่านครชัยบวรมาแล้วนี่เนาะค่ะ ที่พิจิตรเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สิบ่มีหยังมารบกวนเฮาได้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แนวบ่ดีเนาะค่ะ ให้ว่าจั่งซี้ซะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ฝึกจิตฝึกใจให้เข้มแข็งเนาะค่ะ ปู่เพิ่นบอกตลอดเด้อค่ะ ไม่มีใครทำอะไรแกได้หรอกค่ะ ถ้าผ่านตรงนี้มาก็คือปู่เฮาว่า จิตใจเฮาแน่แน่วแล้วเด้พี่น้องค่ะ บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดหยังเฮาได้เนาะค่ะ จิตใจมั่นคงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แข็งแกร่งเนาะค่ะ นี่ก็สิคลุมกลดให้ผู้ใจกล้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ละคนก็ใจเกินร้อยพุ้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่คลุมกลดไว้